ถ้าต่อกิ๊บไม่ต้องใช้น้ำแล้วก็ไม่ต้องใช้กาวเพราะว่าปั้นกาวปั้นผมไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ ข้างๆก็ยัง ไม่ต่อ เก็บไว้ มีช่อต่อไป
วางข้างๆไว้ไม่ต่อ
ข้างๆเนี่ยข้างหลังเนี่ยค่ะก็เก็บไว้ยังไม่ต่อ
เก็บไว้
นี่ถ้าเกิดกรณีต้องการให้ยาวตรงอย่างเดียวก็ต่อตรงนี้นะแต่นี้เราต้องการให้อย่างเงี้ยให้ยาวเป็นฟาร่านะแล้วก็ไล่ขึ้นลักษณะ เฉียงมา
ฟาร่า ไม่ถ่ายรูป ถ่ายเองสิเอา เดี๋ยวถ่ายก็ได้ ถ่ายแล้วจบไปนี่
นะ เดี๋ยวดึงอันนี้ออกหน่อยนะ ดึงทีละเส้นไม่อ่าฮะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยแว่นไม่ค่อยดีไว้ดู อันนี้นะถ้าหนูมีปมยาวเงี้ยมันจะไม่ได้ประโยชน์เห็นปะ ไม่ได้ประโยชน์ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ลองตัดทิ้ง แนวหัดไปหยิบสิลูก นะคะก็ครีมนั่นนี่
อ๋อ
นั่นเลย แล้วเราดึงแล้วหลุดไหม
โอ้ย
ดึงไหมหลุดไหมไม่หลุดก็โอเคนะคะอย่างเงี้ยก็ทำไปเรื่อยๆ
อืม
ช่อ ก็ดูแนวช่อด้วย อันนี้ เวลาต่อเนี่ยอย่างเงี้ย ใช้ไม่ได้ต้องต่อขึ้นประมาณจากหนังศีรษะมาประมาณ3นิ้วนะ3นิ้ว นะคะ เพราะว่า มัน ผมเนี่ยมันจะยาวเร็ว นี่ถ้าเกิดว่าถ้าหนูต่อห่างมากเนี่ยผมก็ยาวแล้วมันจะไปพันกัน ต้องเอาเนี้ยเถิบขึ้นมานี้แก้ ยังไง เช่นแก้ก็จับ หนีบอย่างเงี้ย ปุ๊บ รูดออกมานะ แล้วก็ขึ้นมาใหม่แล้วตัวเนี้ยถ้าเกิด
3 นิ้วคือ3เซนนะอาจารย์3เซนหรือเปล่า
ประมาณ มันไม่1 2 3ประมาณนี้ค่ะ
3 เซน
ประมาณนี้ค่ะประมาณนิ้วครึ่งก็ได้2นิ้วก็ได้ค่ะแต่ถ้า3นิ้วมันก็สบายๆแต่ว่า
เรารอมันจะไม่เจ็บตัวนะ
ใช่ถ้ามันต่อเข้าไปเยอะเนี่ยมันจะเจ็บ มันจะเจ็บเนี่ยเอาออกเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนตอนเนี้ยเผื่อฉุกเฉินเผื่อฉุกเฉิน
ใช้ได้อีกเหรอคะ
เผื่อฉุกเฉินเก็บไว้ก่อนเพราะว่าเราไม่ทำแตกไงเผื่อฉุกเฉินบางทีมันฉุกเฉินจริงนะมันหาไม่ได้เลยอ่ะหนู
อืม
เก็บไว้ก่อนเผื่อฉุกเฉิน แต่นี้ ต้องอ้าไว้ ดึงเข้าไปอย่างนี้ ดึงเนี้ย ก็เข้าไป เห็นไหมฮะ
เหมือนตะขอเลยนะ
ฉะนั้นก็ทำอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมที่บอกว่าเป็นพันน่ะ มันถึงยากอย่างเงี้ย นะ ก็ไล่ไปเรื่อย อ่ะ ต่อไปอันนี้ต่อกิ๊บนะ ต่อไป หนิงจะ น้องเฟิร์นยังอยู่ อ่ะ เสียบปลั๊กเลย ต่อกาวเอาผมเป็นมัดมา จริงๆแล้วต้องต่อกิ๊บ
เอาผมอย่างนี้เหรอ
ตลอดเลย
สเปรย์ได้
นั่นแหละนะเสียบยังเสียบปลั๊กเลยเสียบแล้วนะฮะ น้ำมานะ เขาก็จะตัดผมเนี้ยแต่นั้นจะมีช่างอ่ะคอยตัดให้จะมีคนหนึ่งถ้าเกิดกรณีเรามีลูกค้ากัน2คนเราก็ให้ลูกค้าช่วยตัดให้เราสอนให้ลูกค้าทำเงี้ยค่ะ ตัดอย่างเงี้ย นะคะเราก็ วางอย่างนี้ ตัดไประหว่าง
ขอ
การมีสอบทีโค้ดนะคะ ไม่ได้ลองทำหนึ่งรอบเลยนะ
อย่างนี้ไม่ดีเลยนะ
ติดกับผมเราไปเลยนี่นะเนาะ
ใช่ อันนี้ไม่ดีอ่ะเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบนี้
ทำไมมันไม่ออก
อืม
เมื่อก่อนเคยทำแบบนี้เลยแหละ
ผมขาดไหม
มันก็ไม่ขาดหรอกพี่เวลาผมเราร่วงมันก็ยังคาอยู่อ่ะมันก็เหมือนไข่เหาอ่ะ
อืม
ถ้าดึงแล้วผมร่วงอยู่มาเนี่ยใช้ไม่ได้นะ นี่มันกาวไม่ดีเมื่อกี้ แล้วหัดตัดเองนะคะ จับผมเนี่ยหัดตัดเอง
อืม อืมจะถึงที่
ตอนนี้มันจะช้าถ้าสมมติว่าเรา ตัดเองแล้วต่อเองมันจะช้านิดนึง ถ้าหวานไหวหวานเขาบ้าง
กลัวโดนมือ
แกะ
ไม่ออก
มันไม่มีดันละเอาอีกแท่งต่อเติม
มันเข้าไม่ได้อะ เพราะมันยัง
ต้องกลิ้งกลิ้งให้เนียนเลยนะ อย่าปล่อยนะ แล้วก็ลูดปึ๊บเนี่ย
อืม
โอเคไหมอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้ามีอะไรไม่สวยไม่งามก็แต่ง เนี่ยรูดเนี้ยหลุดไหม นะคะ
แต่กิฟสวยเลยนะ
แล้วลอง กิ๊บนี่หนัก
หนักหัวเหรอ
หนักนะแต่เวลาต่อแต่เวลานอนกันจริงๆนะ
แบบมันง่ายอะ
เวลานอนจริงๆอ่ะเวลาต่อแล้วเวลานอนอ่ะ
อ๋อ เมื่อก่อนหนู
นอนหลับสบายอ่ะ
เมื่อก่อนหนูเคยต่อแบบกาวนี่แหละ
ใช่
กิฟมันยังไม่มีเลยเมื่อก่อน
พอกิ๊บ จ้ะลองทำเองสิคะลองทำอันนึงไหม ทำอันนึงเอาถ่ายรูปไว้เป็นลายลักษณ์อักษรอ่ะ
ไปทะ
อันนี้
ทำ
ต่อกาวอ่ะนะต่อกาว ต่อกาวอ่ะนะพอกาวกำลังออก
โอ้โหพูดออกหมดแล้ว ดื้อไหลออกเต็มเลยอ่ะ
นี่เราก็ที่ไปซื้อปืนนะ
ปืนไม่กี่บาทหรอ
ร้านทุกอย่าง20 บาทจริงป่ะ
20จะไปเอาระเบิดไปละ
ไม่ดีหรอ
ระเบิด
ใช่วันนั้นใช้ระเบิด
99
อันเนี้ยเท่าไหร่55
แต่อันที่เรามีก็ใช้ได้
แต่ไปขายซื้อร้านสวยๆ100ร้อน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 ก็ต้องทน <laughs> จะปล่อยไม่ได้ร้อนสะดุ้งไม่ได้นะคะ ร้อนก็ต้องทน
ถ่ายได้ไหม
เอายกนิดนึง นิดนึงนิดนึง ก็คือจากถึงจะบาด แต่จากนี้
นี่ใช่ปะ ไม่ทำไม
ตรงนี้มันยากเพราะอะไร เพราะป้าไม่ให้ใช้สเปรย์
อาจารย์
อะไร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 
อาจารย์
อะไร
อาจารย์ฉีดด้านหลัง
เอาไว้ข้างบนใช่ปะ
ข้างบน
หลับมาจะมาฉีดข้างหลังอะไร
คุยกับพี่ ขยับมาอีกป่ะขยับเข้ามาอีก
ผม
ต้องเอาฝีมือโดยเฉพาะ
เออ
ป้าแหมหลับอยู่ดีๆจะมาลงหลังหลังอะไร
เอาช่อของอาจารย์ อาจารย์ฉีดเต็มแรง
เปล่าหนูก็แกล้ง แกล้งป้าไงป้าอยากหลับนักหนา ดูที่จะตื่นไม่ตื่นแฮะ
ตกลงเอานี้ ขึ้นเหรอ
หลับไม่จริงเลยนะ
แข็ง
หลับไม่จริงไม่คอพับคออ่อนนะ
มันเมื่อยเมื่อยตาเลย
อีกสักก่อน น้องบนตาแรกเลย
พอหลับได้ก็โดนช่ออื่นป่ะ เพลิน
ไม่ค่ะ
โอเค
ครั้งแรกครั้งแรก
บอกสิว่าง่วงก็จบแล้ว
พอละหรือว่าจีจี
ตามันไม่มีแรง
ไม่กินชา
อืม มันกระดึกกระดึกขยุกขยุยยี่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 ของเรา
กินชาแล้วหลับนะมันพักผ่อนต้องการพักผ่อน
มันเป็น พอ
เวลานอนหลับสบาย
ได้อยู่อยู่
มาตื่นแล้ว
อ่าน
อาจารย์คะ
แต่นี่
ของมีพลังงานแห่ง
ตักใส่
กินกิ๊บยัง
เรามีพลังงาน
ไม่พออะไร
โอเค พอแล้วก็
พี่คะกดหัวยังกดหัวยัง